ครับ วันนี้เห็นเดินทางมาปคบทำอะไรครับ
อ่าขออนุญาตนะครับก็คือผมจะมาแจ้งความนะครับ
ครับโดนอะไรมา
คือผมสั่งซื้อนาฬิกา
ฮะ
นิคอนไว้ครับผมเป็นตัวนี้ครับผม
นาฬิกาอ๋อฮะ
ในราคาห้าพันครับผม
ครับ อันนี้มันเป็นนาฬิกาแขวนหรือนาฬิกามือถือ
เป็นนาฬิกาข้อมือครับผม
ข้อมืออ่าฮะ
แต่คือ ได้ของมาทางแฟลชครับผมก็คือ
ครับ คนส่งของเอาเอาของมาส่งให้เรา
ครับผมเวลาแกะกล่องมาก็ได้
อ่า แกะกล่องมาอ๋อมาเจอนี่ กลายกลายเป็นนาฬิกาแขวน
ครับผม
เออซึ่งราคาก็เท่าไหร่เนี่ย
ได้ละยี่สิบบาทครับผม
<laughs> เออแล้วนาฬิกาไอ้มือถือของเราอ่ะ
อ๋อนาฬิกานี้เหรอครับ
นาฬิกาข้อมือที่เราสั่งราคาเท่าไหร่ที่เรา
อ่าที่ตกลงกันไว้ก็ห้าพันสามร้อย
สั่งซื้อไป ฮะ อ่า
ห้าสิบบาทครับผม
ห้าพันนี่นี่ห้าพันสามร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
แล้วเราเราโอนตังไปแล้ว
โอนเรียบร้อยครับผม
เออซื้อทางไหนฮะ
ทาง Facebook ครับ อันนี้คือหลักฐานครับ
Facebook เออ
การโอนเงิน
ครับ
ครับผม
Facebook คือเป็น Facebook เป็นเป็นเพจหรือเป็น Facebook เอ่อ
อ่าเป็นการ เรียกว่าไงเป็นการ มันจะมีเด้งขึ้นมาครับว่า
หน้าสินค้าเออหน้าสินค้าซึ่งพอพอพอเด้งขึ้นมาในหน้า
อ่าใช่ครับ
Facebook เราพอเราเห็นปุ๊บเราก็สนใจ
ใช่ครับ ก็เลย อ่าก็เลยติดต่อไป
สนใจก็เลยเข้าไปดูเข้าไปดูแล้วก็นี้ก็เลยไง
ใช่
inbox คุยกันหรือไงติดต่อซื้อเออเขาใช้ชื่ออะไรอ่ะ
ทำการติดต่อคุยกันครับผม ชื่อเป็นชื่อ
คนขายอ่ะ
ชื่อคนชื่อคนขายครับผม
เออคนขายก็ชื่อใช้ชื่ออะไรครับ ที่เราเราเข้าไปติดต่อแล้วเราก็ inbox คุยกับเขาใช่ไหม
ใช่ครับผมเข้าไป inbox
เออแต่แต่ไม่ได้ไม่ได้คุยโทรโทรศัพท์
ไม่ได้คุยครับผม
วิดีโอคอลไม่ได้ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยเลย
เออแล้วทีนี้เขาก็แจ้งแจ้งเรื่องราคาหรืออะไรมา
ใช่ครับแจ้งเรื่องราคาตอนแรกก็แจ้ง
ให้โอนอืม
แจ้งไว้ห้าพันห้าครับผมแต่ผมขอต่อ
เออบอก อ๋อต่อรองได้เออ
เหลือห้าพันสามร้อยห้าสิบ
เออยี่ห้ออะไรนะที่เราซื้อไปอ่ะห้าพัน
อ่า
ห้าพันสามร้อยห้าสิบ
นินิกอนครับผม
นิกนิกนิคอน
นิกนิกอน
นิคอน
นิคอน
นิคอนอ๋อ เป็นมือหนึ่งมือสองนาฬิกาเนี่ย
แล้ว น่าจะมือสองครับผม
ครับเขาประกาศประกาศไว้เราเข้าไปดูแล้วก็สนใจก็ต่อรองราคาเออแล้วหลังจากนั้นเราก็เขาให้โอนตัง
ประกาศครับใช่ครับ อ่า ใช่ครับ ครับครับผม
เราโอนหมดเลย
โอนตามยอดเลยครับเพราะว่า
ห้าพัน
ห้าพันสามร้อยครับผม
ห้าพันสามร้อยห้าสิบบาทเออแล้วเขายังไงแล้วเขาก็
แล้วเขาก็โอนเอ้ยแล้วเขาก็ส่งของมาครับแต่ที่
เขาก็เขาแจ้งว่าจะส่งของเออ
ใช่ครับแล้วตอนแรกก็คือ ขอสลิปเขา
ครับ
แล้วคือเขาให้มาเป็นสลิปเป็นอีกที่หนึ่งส่งไปหาดใหญ่อย่างเงี้ยครับแต่ผมก็งงก็เลยถามเขาไป
อ๋อ เลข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 สินค้าที่ว่าส่งไปคือมันมันมันไปอยู่ที่หาดใหญ่
อ่าใช่ครับทางแฟลตอ่า ใช่แล้วคือผมก็เลยถามเขาเขาบอกว่ามีลูกค้าอีกผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะมันมือสองไม่ใช่เหรอ
เออ
แล้วคือมันมี
มันน่าจะเครื่องเดียว
ใช่ครับแล้วคือ
เออมันน่าน่าจะเรือนเดียว
อ่า
ใช่ไหมที่ขายกับเราแล้วแล้วทำไมทำไมทำไมบอกว่าเออไอ้ที่ไปโผล่ที่หาดใหญ่เป็นเป็นลูกค้าอีกรายหนึ่ง
แล้วคือ ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
เออเราก็เริ่มสงสัย
แล้วคือ ใช่ครับแล้วไปมาอีกวันหนึ่งเขาก็ส่งมาครับจน มาประมาณวันวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่
หลังจากที่เราซื้อเนี่ยประมาณกี่วันสองสามวัน
อ่าใช่ครับ ประมาณ สี่ห้าวันได้ครับผมเพราะว่าติดเสาร์อาทิตย์
สี่ห้าวัน ครับอ่า
ครับผมแล้วก็คือพอได้ปุ๊บผมก็
สินค้าสินค้าก็มาส่ง
ใช่ครับ
โดยทางแฟลชใช่ไหม
ใช่ครับพอผมมาถึงปุ๊บก็
อ่าแฟลชบริการบริการส่งสินค้าทางแฟลช
ใช่ครับผม
ส่งมาถึงส่งมาที่บ้านเราเลย
ที่บ้านเลยครับ
มีใครรับอ่ะ
ก็ผมผมนี่แหละครับ
อ๋อคุณเป็นคนรับเอง
แต่ผมก็เอะใจแล้วแหละว่าคิดไว้ในใจแล้วว่ากูโดนแน่
กล่องกล่องแปลกๆกล่องแปลกๆเออ
โดนแน่เลยว่า มันเปรี้ยวแปลกๆเบาครับ
เบาด้วยแล้วก็
ใช่แล้วก็เลย
แล้วก็ไอไอไอนาฬิกาที่เราสั่งเหมือนข้อมือ
ใช่ครับ
มันก็มันก็ไม่น่าจะ
อ่ามีน้ำมันมีน้ำหนักครับผม
เออ เออขนาดมันก็ปรากฏว่ากล่องมาก็ก็ดูใหญ่เออใหญ่กว่า
ใช่ครับ แล้วก็เลยกรีดดูครับผม
ก็เลยเปิดดู
ปรากฏว่า
แต่แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ถ่ายถ่ายเป็นวิดีโออ๋อถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปไว้ด้วยตอนเราเปิดอ๋อ
เป็น มีครับมีถ่ายคลิปไว้ด้วยครับใช่ครับ ใช่ครับโอ้โหในคลิปนี่ผมหน้าเหวอมาก
<laughs> เออ
ก็คือ
พอเปิดมาก็เจอนี่เลยอ่าเจอนี่ เสร็จแล้ว อ่าที่เราพบเมื่อเมื่อไหร่เมื่อวานวันไหนที่ที่ที่สินค้าเนี่ยที่เปิดออกมาเนี่ย
อะไรนะครับ
ที่ นาฬิกาที่เขาส่งมาเนี่ยวันไหน
วันที่ได้เปิดเปิดดูของวันที่ยี่สิบแปดครับผม ยี่สิบแปดพฤศจิกาครับ
วันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกา
ครับผม
แล้วทำไมเพิ่งจะมาแจ้งความทำไมทิ้งช่วงเวลาตั้ง
ก็คือ ก็คือ
เดือนกว่านี่นี่เดือนกว่า
พยายามรวบรวม
จะเกือบสองเดือนแล้ว
รวบรวมหลักฐานเองนะครับก็คือ
อ๋อเราก็ พอพอพอสินค้ามาส่งใช่ไหม
ครับ
แล้วเราเปิดมาไม่ใช่เนี่ย
ใช่ครับ
เราได้ติดต่อกลับไปทางคนขาย
เขาบล็อกเลยครับผมเขาบล็อกบล็อกหนีเลยครับแล้วก็มีเบอร์โทร
อ๋อ พอของมาถึงคุณเซ็นรับปุ๊บเขาเขาก็บล็อกเลยพอคุณเปิดมาเจอเป็นเป็นไอไอนาฬิกาเนี่ยแขวนหรือตั้งโต๊ะอะไรเนี่ยนะ
ใช่ ครับผม แขวนทุก
เออปั๊บเรารู้แล้วมันไม่ไม่ตรงปก
ใช่ครับ
ก็พยายามติดต่อกลับไปปุ๊บเขาบล็อกเลย
ใช่บล็อกเลยครับแล้วก็โทรโทรเบอร์ก็
ติดต่อไม่ได้ละ โทรเบอร์
ไม่มีไม่มีการตอบรับครับผม
ไม่ติดไหม
ก็คือไม่ติดครับ
ไม่ติดด้วยก็คือ
มีการฝากมาให้เขากลับ
ก็คือคือคือเขาก็บล็อกเราเหมือนกันทั้งทั้งทุกทุกทุกช่องทาง
ใช่ครับ ครับผม
เออ
แล้วก็
เสร็จแล้วเราทำไง
ก็คือผมก็รวบรวมหลักฐานเองครับผมก็คือให้พี่ช่วย
อืม
ก็คือหา
มี
ว่ามีบัตรประชาชนของคนนี้ชื่อนี้เพราะว่ามันตรงกับสลิปที่ผมโอนเงินไปครับผม
อืม คือตอนเขาขายขายของประกาศขายของเนี่ยเขาโชว์บัตรประชาชนด้วยหรือไง
ก็คือ ไม่ไม่ได้โชว์ครับแต่คือไปหาไปหาเขามาครับไปหาในในเพจก็มีการหลอกลวงอะไรเงี้ยครับ
เราได้บัตรประชาชนมาไง
search หา
อ๋อ
แล้วคือมีเหมือนกันครับมีพวก
ซึ่งซึ่งซึ่ง ชื่อคนที่เราติดต่อซื้อขาย
ครับ
ใช่ไหมเราเอาชื่อตรงนั้นอะไปค้นหา
ใช่ครับ
อ่าซึ่งก็ออกมาก็เป็นเป็น
แล้วคือ อ่าใช่ครับมีคนโดนเหมือนกันครับผม
มีคนโดนเหมือนกันจากการใช้บัตรประชาชนและชื่อนี้
ใช่ ใช่ครับแล้วก็
ซึ่งซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าตกลงเป็นคนร้ายหรือว่าเป็นหน้าม้าหรือคนที่เขาถูก
น่ะคนละให้เลยครับชัวร์เลยครับเพราะว่าสลิปเงินที่ผมโอนไปอ่ะเป็นชื่อเขาเลยครับอ่า
เยอะ เป็นชื่อเขาเออ
เป็นชื่อเขาเลยครับ
เราเราโอนไปทางธนาคารหรือ
อ่า ไทยพาณิชย์ครับผม
ไทยพาณิชย์บัญชีชื่อชื่อนี้
ครับเป๊ะเลยครับชื่อนามสกุลเป๊ะเลยครับแล้วก็มีบัตรประชาชนอะไรเรียบร้อยครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ เออ แล้วก็ใช้ระยะเวลารวบรวมจนถึงเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะรวบรวมได้เสร็จแล้วเราก็เลย
ครับ มาครับ
มาก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้แจ้งความท้องที่
มาแจ้ง ครับผมไม่ได้แจ้งท้องที่ครับก็คือ
วันนี้วันนี้ตั้งใจมาแจ้งเพื่อที่จะเอาผิด
แจ้งนี่โดยตรงเลยครับ ใช่
เอออยากอยากจะเตือนคนที่เขาซื้อของแล้วตอนนี้เราเข็ดยังเนี่ย
เข็ดแล้วครับก็แนะนำนะครับถ้า
เออ
ของมีมูลค่าครับ
เออฮะ
ก็คือแนะนำเลยครับ นัดรับดีกว่าครับเจอตัวเลย
อืม
ไม่ต้องไปโอนอย่างเงี้ยครับก็จะเสียรู้ไปครับผม
อืม มัดจำครึ่งหนึ่งเอาไหม
อะไรนะครับ
มัดจำครึ่งราคา
มัดจำมัดจำก็อย่าเสี่ยงเลยครับเพราะว่าไปมา
<laughs> เออ
เชื่อผมครับว่านัดรับตัวเจอตัวดีกว่าครับผม
ครับ เออ แล้วเห็นบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบดูแล้วมีผู้เสียหายรายอื่นเขาเขาทำอะไรเขาขายอะไร
ใช่ครับ โอ้สารพัดเลยครับผมเยอะมากเลยครับไม่ใช่ว่าของผมว่าผมเป็นนาฬิกาบางคนก็อาจจะโดนเป็น
เออ เออ เออ
รองเท้าร องเท้าบ้าง
อ๋อ
พวกของวินเทจบ้างใช่ครับ
หลากหลายหลากหลายหลากหลาย
ก็
ที่ที่เรียกความสนใจได้แล้วก็หาเหยื่อเป็นการลักษณะที่เขามาโพสต์โพสต์สินค้าตัวนั้นตัวนี้แล้วก็มีใครหลงตกเป็นเหยื่อก็โอเคก็ก็จะบล็อกหนี
ใช่ครับผม อ่าใช่ ใช่ครับผม ใช่
อ่าใช่ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาแล้วนี่นิดนึงเมื่อกี้เห็นบอกว่า บอกว่าอะไรนะ
เฟซที่ผมโดนนะครับก็จะเป็นเฟซนี้ครับผมชื่อภาษาอังกฤษนะครับเบลอะไรเนี่ยครับ
ครับ อืม ฮะ
แต่คือผมไป ให้พี่ช่วยสืบหาครับก็คือได้เฟซหนึ่งมาตาม
ครับ ให้พักพวกกันเออที่รู้ที่ที่
ตามชื่อที่ผมโอนโอนเงินไปครับก็คือผมพิมพ์เข้าไปในเฟซนะครับก็จะเจอ
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
หน้าตาเลยครับ
บัญชีบัญชีบัญชีที่เราโอนโอนโอนตังค่าสินค้าไปมันก็จะเป็นอันนี้
อ่าใช่ครับตามชื่อเลยครับ ใช่ครับแล้วก็คือมีบัตรประชาชนอะไรเรียบร้อยเลยครับตามชื่อเป๊ะเลยครับ
อืม
ก็ พยายามหาด้วยตัวเองก่อนครับก่อนมาแจ้งเพื่อ
ครับ
สะดวกกับเจ้าหน้าที่นะครับผม
อ่าวัน
ให้หาคนร้ายได้เร็วๆครับผม
ครับวันนี้เราก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่เราสืบค้นมาได้
ใช่ครับ อ่าครับผม
นำมาให้พนักงานสอบสวน
ครับ
บกปคบ
ครับผม
คุ้มครองผู้บริโภคเพื่อที่จะดำเนินคดีกับ
ครับ อ่า
คนร้ายรายนี้นะเอาถึงที่สุดนะ
ใช่ครับ ครับผมเอาให้ถึงที่สุดครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเขายอมคืนตังค์อ่ะ
ก็ไม่สนครับ ผมถามว่าใจร้ายไม่ได้ครับผมก็คือโหเขาหลอกคนเยอะครับให้เขาโดนบ้างดีกว่าครับผม
<laughs> เออเออได้
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม